จะเห็นว่า Teams สร้างความสะดวกสบายให้กับเราค่อนข้างมากเลยครับ แต่การทำบนเว็บนี้อาจจะทำงานได้ช้าสักเล็กน้อย ติดตั้งโปรแกรม Teams เอาไว้ในเครื่องเราเลย ก็จะทำให้ทำงานได้สะดวกและก็รวดเร็วมากกว่า วิธีการติดตั้ง Teams นะครับ สามารถทำได้โดยการไปที่เว็บไซต์ของ Microsoft Teams slash download teams จุด microsoft dot com slash แล้วก็ดาวน์โหลดเติม s ข้างหลังนะครับ เมื่อเข้าไปแล้ว เว็บไซต์จะขึ้นปุ่มดาวน์โหลดใหญ่ๆ อันนี้ให้เราสามารถดาวน์โหลด Microsoft Teams ติดตั้งไว้ในเครื่องได้เลย เมื่อดาวน์โหลดติดตั้งตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอคล้ายๆ ลักษณะแบบนี้นะครับ โดยมีกระบวนการทำงานแบบเดียวกันกับแบบเว็บไซต์เลย เพียงแต่ว่าจะทำงานได้ไวกว่า ซึ่งผมแนะนำให้ทำเลยครับ สำหรับ Android และ iOS สามารถติดตั้งได้เลย ผ่าน App Store และ Play Store และนี่ก็เป็นการติดตั้งโปรแกรม Teams แบบถาวรลงไปในเครื่องของเราครับ